เห็นว่าพี่ๆพ่อค้าแม่ค้าถามมาว่าอบเชยมีเกรดอะไรและใช้สำหรับอะไรบ้าง วันนี้จีนี่จะมาเล่าให้ฟัง เกรดแรกนะคะเป็นอบเชยผง เป็นเกรดที่ประหยัดที่สุดเหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่เปิดร้านเบเกอรี่หรือร้านกาแฟค่ะ ถัดไปนะคะ อบเชยแท่งเกรดแรกที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะมีอยู่ สาม เกรด โดยเกรดแรกเนี่ย หนึ่งถึงห้า เซน เกรดที่ สอง สิบ เซน และเกรดที่ สาม ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เซน เกรดที่เหมาะสมกับการขายต่อมากที่สุดก็คือเกรด สิบ เซนนะคะ เนื่องจากมันแพ็คง่ายและมีรูปร่างที่สวยงาม พ่อค้าแม่ค้าที่ซื้อต่อไปเนี่ยสามารถใช้ได้หมดภายในครั้งเดียว character ของอบเชยตัวนี้นะคะคือรสหวานกลิ่นเบา ถัดไปนะคะเป็นเกรดที่นิยมใช้มากที่สุดเกรดแท่งยาวผิวบางค่ะ และ character ของอบเชยเกรดนี้นะคะ คือรสชาติหวานเผ็ดกลิ่นชัดเจน เกรดนี้เป็นที่นิยมในร้านอาหารร้านขายเครื่องเทศที่ต้องการที่จะทำเครื่องตุ๋นอย่างเช่นพะโล้ขาหมูเครื่องก๋วยเตี๋ยว เกรดถัดไปเป็นอบเชยตัดท่อนพอดี size character ของอบเชยเกรดนี้มีกลิ่นชัดเจน รสชาติหวานเผ็ด ซึ่งพอเทียบกับเกรดนี้แล้ว เกรดนี้จะมีความเผ็ดที่น้อยลงกว่า เชฟท่านไหนที่ต้องการรสชาติเผ็ดนำจะแนะนำเป็นเกรดนี้ ส่วนเชฟท่านไหนที่ต้องการความเผ็ดพอดีพอดีจะแนะนำเป็นเกรดนี้ค่ะมาถึงเกรดสุดท้ายเป็นเกรดที่พรีเมียมที่สุด character สำหรับเกรดนี้จะมีกลิ่นที่ชัดเจน รสชาติที่ชัดเจน มีทั้งหวานทั้งเผ็ด เป็นความ balance ผสมกันในหนึ่งตัว นอกจากอบเชยเกรดนี้ใช้ในภัตตาคารและร้านอาหารแล้ว ยังใช้ในธุรกิจที่ทำน้ำมันหอมระเหย น้ำมันนวดที่มีอบเชยเป็นส่วนผสมนะคะ พี่ๆอยากรู้ตัวไหนอีก คอมเมนต์บอกจีนี่ไว้เลย เดี๋ยวจีนี่มาเล่าให้ฟัง